สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูมูลนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้เรามาเจอกับครูมูลอีกแล้วเนาะให้เด็กๆเปิดหนังสือหลักภาษาไทยนะคะลูกหนังสือหลักภาษาไทยของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 166 ค่ะ เปิดไปเลยนะคะหน้า 166 เราจะมาดูเรื่อง ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะ อย่าง แรกเรามาดูความหมายของภาษาไทยมาตรฐานก่อนนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยหมายถึงภาษาไทยที่ใช้พูดเขียนติดต่อสื่อสารกันโดยทั่วไป เป็นภาษาประจำชาติที่คนส่วนใหญ่ในประเทศต้องใช้ในการศึกษานะคะในการติดต่องานทางราชการค่ะ ต่อไปเรามาดู ความหมายของภาษาถิ่นนะคะ ภาษาถิ่นเนี่ยหมายถึงภาษาที่ใช้พูดสื่อสารกันภายในท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งนะคะ การเรียก เช่นการเรียกของสิ่งเดียวกันแต่ละท้องถิ่นเนี่ยจะมีชื่อเรียกที่ไม่เหมือนกันนะคะหรือจะใช้คำต่างกันไปเลยนะคะ เราจึงจำเป็นต้องมีภาษาไทยมาตรฐานเพื่อติดต่อสื่อสาร หาความหมายได้ตรงกันในทุกภาคยังไงล่ะคะ อันนี้เรามาดูนะคะลูกในตารางนะคะตารางช่องแรกเป็นภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ตารางที่2เป็นภาษาถิ่นเหนือ ตารางที่3เป็นภาษาถิ่นอีสานส่วนตารางที่4เป็นภาษาถิ่นใต้นะคะ เดี๋ยวครูมูลจะยกตัวอย่างคำนะคะลูก นะคะเรามาดูคำแรกนะคะภาษาไทยมาตรฐานที่เราใช้ กันอยู่นะคะลูกอย่างเช่นคำว่าพูด ภาษาถิ่นเหนือเนี่ย เขาใช้คำว่าอู้นะคะ ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่าว่าวนะคะ ภาษาถิ่นใต้แล้ง นะคะต่อไป ดูใช้ในภาษาไทยมาตรฐานนะคะส่วนภาษาถิ่นเหนือ พอ ภาษาถิ่นอีสาน เบิง ภาษาถิ่นใต้แล ต่อไปนะคะภาษาไทยมาตรฐานคำว่าอร่อย นะคะคำว่าอร่อยเนี่ยในภาษาถิ่นเหนือ ใช้คำว่าลำ ในภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่าแซบ นะคะ ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่าร่อยนะคะ ต่อไปนะคะ คำว่ามะละกอในภาษาไทยมาตรฐาน เราใช้คำว่ามะละกอเนาะ ส่วนภาษาถิ่นเหนือ บักกล้วยเต๊ดนะคะ ภาษาถิ่นอีสาน บักฮุ่ง ภาษาถิ่นใต้ ลอกอนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าสับปะรดนะคะ เราใช้คำว่าสับปะรดในภาษาไทยมาตรฐานโดยทั่วไปเนาะ ภาษาถิ่นเหนือเราเรียกว่าบักขนัด บักขนัดนะคะ บักขนัด ภาษาถิ่นอีสาน บักหนัด นะคะ ภาษาถิ่นใต้ย่าหนัด นะคะ สำหรับวันนี้ เด็กๆลองไปทบทวนแล้วก็ไปศึกษาดูนะคะลูกว่าภาษาแต่ละภาษาที่เป็นภาษาถิ่นของประเทศไทยของเราเนี่ย มันเป็นยังไงแล้วมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูมูลจะมาพูดและยกตัวอย่างคำในภาษาถิ่น ทั้ง 4 ภาคนะคะให้เด็กๆได้ฟังอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ